สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้แบมจะพามาชมนะคะ เป็นรถ TOYOTA VIOS 1.5 ตัว J นะคะ ลูกค้าตัวนี้ติดแก๊ส LPG นะคะ เป็นรถปี 2017 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดหารถติดแก๊สอยู่นะคะ นี่มีคันนี้เลย สีขาวแท้เดิมโรงงานนะคะ เป็นโฉมใหม่แล้ว คันนี้ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยๆเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาพร้อมนะคะ ภายนอกสวยมากๆ นี่ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างนะคะ นี่ภายในเป็น กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นี่ อันนี้บอกสถานะแก๊สนะคะ คันนี้ใช้งานไป 100,000 กว่าโลนะคะ 164,000 กว่าโล เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ แอร์ปรับอนาล็อก วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ใหม่หมดเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ ผ่อน 84 งวด เริ่มต้น ประมาณไม่เกิน 7,000 นะคะ ผ่อนสบายๆ นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0942851746 นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมถามรายละเอียดตัวรถ ถามเอกสารการออกรถสามารถเข้ามาปรึกษาแบมได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมจะทิ้งเบอร์และลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ